วิดีโอนี้ผมเอานาฬิกาเก่าๆเรือนหนึ่งมาให้ดู เรือนนี้คือ Seiko รุ่น 5J22-0A50 สเปคคร่าวๆก็ตัวเรือนกับสายเป็นสแตนเลสสตีล กระจกหน้าเป็น mineral แบบนูนนิดๆ เครื่องเป็นระบบควอตซ์แบบ Kinetic Auto Relay กันน้ำได้ 100 เมตร เรือนนี้ผมได้มาเป็นมือสอง แต่ว่าสภาพก็ดีใช้ได้เลย ถ้าจะหาซื้อกันปัจจุบันก็ราคาขายประมาณ 2,500 ถึง 4,500 ก็แล้วแต่สภาพแล้วก็ความใจดีของคนขาย นาฬิกาเรือนนี้เป็นหนึ่งในเรือนที่สร้างชื่อให้กับทาง Seiko ในช่วงปี 1999 จริงๆแล้วระบบ Kinetic นี่ Seiko ก็ทำมาก่อนหน้านี้แล้วหลายรุ่น แต่ว่าเพิ่งจะเอาฟังก์ชัน Auto Relay มาใส่ในเครื่องรุ่น 5J22 เป็นตัวแรก ภาพรวมภายนอกของเรือนนี้ทำออกมาได้ดูดีแล้วก็มีเอกลักษณ์มากๆ ยุคหลังๆเราจะไม่ค่อยได้เห็นนาฬิกาที่มีรูปทรงแปลกๆแบบนี้เท่าไหร่ ทาง Seiko เองก็ทำตัวเรือนทรงแบบนี้ออกมาในรุ่นย่อยๆอีกหลายรุ่นมากๆ ซึ่งแต่ละตัวก็จะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ต่างกันไปบ้าง แต่ว่าส่วนหลักๆก็จะไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ ตัวนี้เท่าที่วัดมาตัวเรือนก็จะมีขนาด 40 มิล แบบไม่รวมเม็ดมะยม ถ้ารวมเม็ดมะยมก็จะได้ประมาณ 43 มิล ความหนาก็จะอยู่ที่ 12 มิล วัดจนถึงกระจกที่นูน ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นแบบด้านๆ แต่ว่าจะเป็นด้าน2แบบ ก็คือด้านไปเลย กับด้านแบบปัดลาย การเก็บงานก็ทำออกมาได้ดี ไม่มีจุดไหนที่เหลือความคมไว้เลย ผมรู้สึกว่าทำได้ดีกว่า Seiko รุ่นใหม่ๆ หลายๆรุ่นด้วยซ้ำตัวสายเท่าที่วัดมาเนี่ยจะมีขนาด 22/18 แต่ว่าหูสายจริงๆเนี่ยมันจะอยู่แค่ 13 มิลเท่านั้น ผมคิดว่านาฬิกาเรือนนี้เขา ไม่ได้ออกแบบมาให้เปลี่ยนสายอยู่แล้ว เพราะว่าเขาทำตัวเรือนกับสายมาเนี่ย ให้ดูสอดคล้องกัน ถ้าไปเปลี่ยนมัน มันก็ จะดูแปลกๆ ตัวสายเขาก็ทำออกมาได้คุณภาพ ดีเลย เป็นแบบข้อตัน ที่มีการปัดลายซะเป็นส่วนใหญ่ กระทั่งตัวขอบ แต่ว่ามันจะมีตรงนี้นิดนึง ที่เป็นแบบด้านๆไปเลย ไม่ได้เป็นแบบปัดลาย ตัวข้อสายเนี่ย เวลาเราลูบไปเนี่ย เราจะไม่รู้สึกถึงอาการสะดุดเลย แล้วก็ไม่มีความคม แต่ละข้อเนี่ย ก็ลื่น แล้วก็งอได้ระดับเดียวกันหมด ก็เรียกได้ว่าไม่เสียชื่อไซโก้ ตัวล็อกสายเนี่ยเป็นแบบ บานพับ ล็อกแบบ2ชั้น ที่ ปลดล็อกด้วยการกดปุ่ม ตัวล็อกชั้นที่2เนี่ย เขาจะมีการขัดเงามา ให้ดูแตกต่างจากจุดอื่นของสาย แล้วก็จะมีการสลักชื่อไซโก้เอาไว้ ตัวฝาหลังเนี่ย จะเป็นแบบขันเกี่ยว แล้วก็เป็นแบบขัดเงามาทั้งแผ่น มีการสลักรายละเอียด เอาไว้รอบๆนิดหน่อย ตัว เบซิลเนี่ย เป็นแบบ 120 คลิก หมุนได้ด้านเดียว มันจะ แข็งๆ แล้วก็ มีความลื่นนิดหน่อย เพราะว่า เขาใช้การขัดเงามาซะเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็จะมีสลับกับผิวด้านๆนิดนึง ที่จริงแล้วตัวสเกลเนี่ย จะมีการถมดำมา ให้ด้วย ตรงที่เขาสลักไว้รอบๆเนี่ยจะมีการถมดำมาด้วย แต่ว่าเรือนเนี้ย มันมีบางจุดที่ลอก ผมก็เลยขูดมันออกไปทั้งหมดเลย มันจะได้ไม่ดูขัดตา ตัวกระจกของเรือนนี้ เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะสำคัญมาก เพราะว่าเขาทำมาเป็นแบบนูน มันก็เลยอาจจะถูกกระแทกได้ง่าย แล้วก็ตรงกลางเนี่ย เขามีการแต้มตุ่มประหลอดเอาไว้ ตุ่มหนึ่ง ทำให้เวลา หาเปลี่ยนเนี่ย จะทำได้ยากมาก ถึงมากที่สุด ถ้าใครที่เจอมือสองราคาถูกๆก็ ต้องดูให้ดีตรงนี้ด้วย เพราะว่า ถ้าไปเปลี่ยนกระจกมาแล้วไม่มีตุ่มประหลอดเนี่ย นาฬิกาเรือนนี้จะดูตลกไปเลย ตัวหน้าปัดของเรือนนี้เขาทำมาเป็นแบบ เรียบๆด้านๆที่ผิว แล้วก็เป็นสีดำแต่ว่าไม่ได้ดำสนิท ตรงตัวขอบเขาเนี่ย จะ เอียงขึ้นมา นิดนึงแล้วก็มีการ สกรีนสเกลละเอียดเอาไว้ ตัว marker เนี่ยของเรือนนี้จะมีการแต้มพรายน้ำไว้ ทุกจุด ยกเว้นตรงเลข 12 แต่ว่าใต้เลข 12 เนี่ย เขาจะมีขีดแล้วก็แต้มพรายน้ำไว้ 2 ปุ่มแทน ตัวชุดเข็ม ก็จะมีพรายน้ำมาให้ทั้งหมด เป็นพรายน้ำที่ สว่างระดับกลางๆ แต่ว่า เก็บแสงได้ค่อนข้างนาน ตัวเข็มวินี่ก็ มีพรายน้ำมาให้ แต่ว่า เขาจะแต้มมาเป็น จุดกลมๆ ตรงที่ด้านสั้นไม่ใช่ด้านยาว ตัวคำว่าไซโก้เนี่ย จะเป็นแผ่นโลหะ บางๆมาแปะไว้ ส่วนคำว่า Kinetic Auto Relay เนี่ย จะเป็นการสกรีนแบบธรรมดา แต่ว่ามีความคมชัดสูง เรือนนี้เม็ดมะยมจะเป็นแบบขันเกลียว ต้องหมุนออกมาก่อน มีเกลียวอยู่ มันจะมีลักษณะ ลื่นๆมันๆ แต่ว่า เขา เซาะร่องมาค่อนข้างลึก ก็เลยหยิบ จับไม่ยากเท่าไหร่ ตัวเครื่องรุ่นนี้ เป็นรุ่น 5J22 เป็นระบบ Kinetic ที่ใช้ตุ้มเหวี่ยงในการปั่นไฟ ไปชาร์จถ่านอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นข้อควรระวังของตัวนี้ก็คือ ต้องพยายามเอามันไปใช้บ้าง อย่าปล่อยให้มันนอนนิ่งๆนานๆ ให้ถ่านมันได้กระตุ้นบ้าง ไม่อย่างนั้นถ่านมันจะเสื่อมไว และค่าเปลี่ยนก็จะประมาณ 1,000 บวกลบกับ น้ำใจช่างแล้วแต่คน แต่ถ้าใช้งานมันประจำเนี่ยถ่านมันก็จะอยู่กับเราได้ประมาณ 10 ปี หรือถ้าใครจะเอาแบบผมก็ได้ก็คือเอามันเข้ากล่องหมุน เดือนละครั้ง ครั้งละวันมันก็จะช่วยได้เหมือนกัน ตัวฟังก์ชัน Kinetic เนี่ยมันก็คือการที่ เข็มมันจะหยุดเดิน เมื่อนาฬิกาเนี่ยไม่ได้ถูกใช้เป็นเวลานานๆ เพื่อที่มันจะได้ประหยัดพลังงาน แต่เมื่อเราจะเอามาใช้ ก็ให้ปลุกมันโดยการเขย่ามัน นาฬิกามันก็ จะตั้งเวลาเองได้ โดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งกับมัน ยกเว้นตรงช่องวันที่ อันนี้เราต้องตั้งเอง ก็ถือว่าช่วยเพิ่มความสะดวกให้เราได้ในระดับหนึ่ง แต่รู้สึกว่าเครื่องรุ่นใหม่เนี่ย เขาจะสามารถตั้งวันที่วันเดือนปีเองได้ด้วย มันก็จะยิ่งสะดวกกว่านี้เข้าไปอีก เดี๋ยวผมจะลองใส่บน ข้อมือของผมให้ดู ขนาดประมาณ 6 นิ้ว ก็ สำหรับนาฬิกาเรือนนี้ ถ้ามองในแง่ของประวัติศาสตร์เนี่ย เรือนนี้ก็ถือเป็นความภาคภูมิใจของไซโก้ในยุคสมัยนั้น และด้วยรูปทรงที่เป็นเอกลักษณ์กับราคาที่จับต้องได้ไม่ยากแล้วในยุคนี้ ผมก็เลยคิดว่าคนที่ชอบหรือที่สะสมนาฬิกาเนี่ย ควรจะต้องมีรุ่นนี้เก็บไว้ในคอลเลกชันสักเรือนหนึ่ง อันนี้ก็คือความคิดเห็นของผมที่มีต่อนาฬิกาเรือนนี้ ก็ถ้ามีตรงไหนที่ขาดตกบกพร่องไปหรือว่าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็ถามกันเข้ามาได้ แล้วถ้ามีวิดีโอหน้าผมก็จะเอาอย่างอื่นที่ผมมีมาเล่าให้ฟังกันอีก นะครับ ไว้เจอกัน